กราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกสักครั้งนะครับผมตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 1:11 นาทีนะครับบ่าย 1:11 นาทีก็ ตอนนี้ ขุดฟุตติ้งได้หลุมที่4แล้วนะครับผม ความลึก1.20 เมตรนะครับความกว้าง1.20 เมตรเหมือนกันนะครับ ความกว้างความลึก <coughs> ความกว้างความลึก1.20 เมตรนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3:11 นาที นะครับ ก็ ขุดมาได้4หลุมแล้วนะครับผมขุดมาได้4หลุมแล้ว คนขับก็คนเดิมครับผมพี่อาหลงนะครับ หลังจากพักกินข้าว เที่ยงทำอะไรเสร็จสับนะครับก็ กลับมาขุดต่อนะครับผม ตอนนี้ก็เหลืออยู่ทั้งหมด11หลุมนะครับผมนะ จากทั้งหมด15หลุมเหลืออยู่11หลุมนะครับ ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มครึ้มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับผม ฟ้าเริ่มครึ้มมาเรื่อยๆก็ต้องรีบมาถ่ายก่อนนะครับ <laughs> เวลาฝนตกแล้ว มันจะถ่ายคลิปไม่ได้นะก็ต้องถ่ายก่อนนะครับ แล้วก็มาดูกันเลยนะครับผมนะ โอ้ย ที่วางดินก็มีน้อยเหลือเกิน ฝนก็เริ่มตกปล่อยๆขึ้นมาแล้วนะครับผม เริ่มตกปล่อยๆมาเรื่อยๆแล้วนะครับ บางทีอาจจะถ่ายไม่จบคลิป <laughs> อาจจะได้วิ่งเข้ารถก่อนนะครับ เวลาฝนตกหนักมานี่ต้องรีบวิ่งเข้ารถเลยนะครับ ถ่ายคลิปต่อไม่ได้แน่ๆ หลุมมันก็ลึกนะครับลึกแล้วก็กว้างด้วยนะครับผม มันทำให้ที่วางดินนะครับมันมีไม่มากนะครับผมพื้นที่มันก็จำกัดด้วยนะครับ ต้องได้เอาดินมาวางไว้ข้างหน้านะครับ พื้นที่จำกัดมากครับผม ไม่มีที่ เอาดินไว้นะครับ เริ่มตกมาแล้วฝน <laughs> มาเรื่อยๆแล้ว แต่คนขับมันไม่เป็นอะไรนะครับผมคนขับอยู่ในตัวรถนะครับก็มีหลังคา เอาไว้ปกป้องนะครับปกป้องจากฝนนะครับ ทำให้ไม่เปียกนะครับ แต่คนอยู่ด้านนอกนะครับเปียกแน่ๆ <laughs> ถ้ายังยืนอยู่ก็เปียกแน่ๆครับ โอ้ยตกมาแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ย เนี่ยครับพายุฤดูร้อนเป็นอย่างนี้นะครับผม ตกมาแล้ว <laughs> เริ่มเปียกแล้ว เริ่มเปียกๆแล้วเนี่ย ทำไมรู้สึกว่าหลุมมันจะกว้างขึ้นเรื่อยๆวะ ไม่อยากย้ายจุดเท่าไหร่นะครับผม จุดนี้โอเคละ เป๊ะละนะครับ
อะไรครับเนี่ย